สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะพี่น้อง วันนี้พามาเล่น กลุ่มน้อยค่ะ มาเห็นบักขามหวานตัวนี้ค่ะพี่น้องพามาเบิ่งบักขามหวานค่ะ
ไอ้หางเอาไปคือบ่หน่อย
ขามหวานโดกโดกค่ะพี่น้อง
บ่ซ้ำนี่เด้เนาะ เออบ่ซ้ำนี่เด้ไม่ไงนุ่งแดง
ขามหวานทงกุล่าค่ะพี่น้องเบิ่ง
เขียนไว้เจ็ดสิบบาท บางทีมันก็มาใหม่มันหนักกระเทียมมันกำลังมันเบา
นี่นะ
โดกค่ะ
เออ มันเบาก็มันหนัก เจ้าเสียวบ่ไอ้
นี่ค่ะโดกค่ะ
เอามาสร้างเบิ่งสิไล่ขีดให้ ก็ฟ้องเอาขึ้นอีกเอาเครื่องคนอีก
เออได้โลนึงอยู่ได้โลนึงอยู่
เออ
อืม
สามสิบเท่าไหร่เนี่ย
โดกค่ะพี่น้องเลย
ห้าบาท สามสิบห้าบาทไอ้ เอากระเทียมช่างเครื่องโล เครื่องโลคุณมันค่าหลวงไปหยังดอกของแดงต่อมา
แดดจ้าพี่น้องแดดฮ้อนฮ้อน ค่ะมียังค่ะพามาบักขามหวานค่ะพี่น้อง
เอากระเทียมตัวเนาะ
เอา ก็
โอ้สั่งกระเทียม
ขาดทุน ที่สวนศาสตร์เขา
นี่ยังมาท่านถึง
เอา โอเค
เอาใส่
ห้าบาท
ว่ายี่สิบบาทนี่เครื่องโลมันกันมัน เราบ่ได้เอาไป
วันนี้มีแต่บักสมเด้อพี่น้อง
สิบบาทบ่
มาเบิ่งบักสมค่ะ
เอานี่มาเอา เนี่ยนี่ไงมึงจะเบิ่งมันบ่แม่นซ้ำนี่
มากินเด้อค่ะพี่น้อง
ยี่สิบ
ลดความดันเด้อค่ะพี่น้อง
มันกลับกัน
ปวดหัวเวียนหัวกินเด้อค่ะสี่หาหกหน่วย
บ่แม่นเขาลงเขาลงยี่สิบบาทไป
แก่ได้เนาะค่ะเนาะ
เราเขียนชื่ออยู่ หมอตุกหมอแพหมอเพลงเหรอว่าสั่นพูดเพิ่นเขียนแหม
เป็นหน่วยใหญ่งามๆเลยค่ะ
ราคาเท่านั้นเท่านี้ของกันเลยเอาเลย ฝากไว้เลยคุณนายคักล่ะ อันเขียนชื่อให้ย่างดีคนเด็ดเลย ย่างหลง อันนั้นมันแดง ว่าเจ้าว่าเจ้าได้ประโยชน์ที่ไหนมาเสียประโยชน์ มันมีมาเสียเลย ได้กิน
ชมหัวชมสวนไปสลาเนาะพี่น้อง
ท่านมาซื้ออีก ว่าสิกินมา
แค่บาทอ่ะ
อันหอมร้อนกระเทียม
<laughs> ชมหัวชมสวนค่ะ คลิปนี้พร้อม พอมีเวลาเลยค่ะช่วงนี้ ก็สิเลือกตั้งแล้ว โอ้ ชะอม ไปกินแกงหน่อไม้นะคะ ฝนลงแล้วเดี๋ยวหน่อไม้ก็เกิด เออชะอมชะอมชะอม มาเบิ่งหัวเบิ่งสวนค่ะพี่น้อง บักสมบักแซว ค่ะ แดดค่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ไปมาเบิ่งหมาก วงหาบักนาวโห ปลาส้มสวนไปละค่ะพี่น้องค่ะ
คือนั่นไปแท้
บรรดาพ่อในว่างหาคลิปลงแล้วค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้า แดดแห้งแห้ง
ขอบ้านเลขที่สักก่อนตัวจะไปเปลี่ยน
ไปแล้วค่ะพี่น้อง ชมบักพริกค่ะน้อง
ไว้มันโลนลงหนีไม่ไงแดง
โอ้ดอกแค่ ปาด
บอนประทันแก
มาชมหัวชมสวนโอ้ยดอกคักงามคัก
คุณบอกพริกกินกับสมปลาข้างหลังแหม่
พริกน้อยบักพริกน้อยพาสาวๆมาชมสวน
บ่บ่กูไม่กินสมปลา สมงัว
ก็สมงัวผสมว่ากูเอาน้ำอยู่
ทุกข่อยแม่สิกินแหม่เจ้าบ่กินกับซ้ำเจ้าเหลียว
บักฮง
น่าจะว่าเราหมาไปขั้นสมไว้ด้วย
มีพาสาวๆมาชม ชมสวนผักพริกอู้บักพริกน้อย
มีจัด พ่อกับปวดท้อง มีจันว่าเอาหมาไปกันสมไว้แต่ไปกินผู้หาเสียงในพนาวา
<laughs>
มันหลายหลายแล้วก็เสีย
อันเจ้าขั้นข่อยก็สิกินอยู่บ่ฮู้จักมันบ่แดง
ป้านั่นผักหอมแหม่
เออหมอยู่หันก่อน ฮะตัวนี้บักฮงตัวนี้ สลัดหน่วยเพิ่น
เบี้ยบ่พีกแล้วแดง
นี่นี่หมูมันขูดนี่เด็ดออกนี่
อืมก็กินกับสมแซ่บแถพี่น้องเบิ้ง
นี่มูดซ้อมดอกนี่เฮาเด็ดออกก่อนเลยดอกนี่มันสิ
มันนี่เด็ดออก บ่ว่ากูว่าเนี่ยมาปลูกกูบ่เอาเล่าของเล่าดอก
ว่าไม่ใช่บัวก็สั่งเลยหลกให้ไม่ใช่สมบักหลาย
งาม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 
บ่ข่อยมี
หมู่บ้านว่าไปแบ่งมันน้ำไปรับปลูกน้ำแนวซั่นดอกว่า
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
งานอยู่ฝนลงนี่มัน
อืม
นี่สมแล้วเอามาให้ปลูกแล้วเบี้ยมัน
เออหมู่บ้านบ่เออข่อยอันลกไปเล่าบักหลายหนึ่ง
เมื่อวานสิ
อืม
โอ้เราเอาไปยาย
ก็ต้องเด็ดเด็ดหมูมันขูดออกก่อนแล้วของนั้น
ไม่ใช่สมไปไหว้เล่าไปยายอันหมู่เพิ่นเอา
ชมหัวชมสวนพี่น้อง
อย่าอย่าให้มันหยองเด็ดออก